ลุงดูข่าวหรือยังเขาบอกว่าพระหน้ารถอ่ะเอาเอาหันหน้าเข้าไปทางไหนดีหันหน้าไปทางหน้ามองทางไปเรื่อยๆหรือหันหน้ามองเรา
อะไร ว่าอะไร กูเห็น เออ หันหน้าไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
เออเพื่อเขาจะได้ดูทางว่าถนนหนทางมันปลอดภัยไหมอะไรไหมรถคันไหนมันขับสวนไปสวนมาเขาจะได้ช่วยเราเผื่อเราดูไม่ทั่วพระจะช่วยเราดู
เอาเป็นไง อืม พระช่วยดูนะ
อ่า
ไม่ให้พระมองหน้าเราเหรอจะได้จดจำไหมว่าใบหน้าเราเป็นแบบนี้จดจำระบบร่างกายของเราไบโอ
จะจะจำไปจำขาเลยนะ
จะได้คุ้มครองเราถูกจุดไงจดจำไปปุ๊บแล้วก็คุ้มครองไงให้มันดูทันสมัย
อะ มึง มึง
มี GPS อะไรอย่างเงี้ย คุ้มครองให้แบบตรงตัวเลย เอาหน้าตาแบบนี้อย่างนี้นะ เข้าไปคุ้มครองได้ทั่วถึง
กูว่านะถ้าพระเขาหันหลังมาหาให้มึงนะ มึงลงภาพนะมึงเคยนั่งรถอะหันหลังไหมหันหลังให้กับข้างหน้ารถอะแม่งเมารถแต่หาพระเขาก็เมารถแล้วเขาจะช่วยมึงไหวเหรอไอ้บ้า
โอ้โหแล้วให้พระมองทาง แล้วเขาจะจำหน้าเราได้ว่าเราเป็นใครอ่ะเขาจะช่วยดูแลเราเรายังไง
เออ เขาดูแลทั้งรถเขาจะเขานั่งอยู่ในรถนะเขาก็ดูทางว่าทางถนนหนทางเป็นยังไง แล้วเขาจะได้ไม่เมารถด้วยช่วยมึงดูรถ แล้วก็รถสวนไปสวนมาเขาจะช่วยมึงดูทาง มึงจะหันมามองมึงก็พระก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็ได้แต่มองมึงเฉยๆจะช่วยมึงยังไง
โอ้โห
จราจรก็มีไฟนั้นก็มีไม่ใช่เหรอพระก็ไม่ต้องไม่ต้องมองทางก็มองเราอะดีแล้ว
มึงเขากลัวจำนะมึงกลัวพระกลัวมึงกลัวพระจำหน้ามึงไม่ได้ แล้วช่วยมึงไม่ถูกอย่างนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวช่วยผิดคน
เอาไว้คุ้มครองไงใช่
เออ เอาไปคุ้มครอง
มึงมึงจะบ้าไปแล้ว กูเห็นนะส่วนใหญ่แล้วเขาตั้งแล้วเขาไว้ข้างหน้า
มาข้างหน้า
เออ
ผมก็ไปตอนที่ไปนั่งรถเพื่อนอ่ะ เพื่อนมันก็หันมองหน้า <laughs> มองหน้าเรานี่แหละ
เหรอ
เออ ผมก็เลยถามไงว่ามันต้องไว้ตรงไหน
กูบอกว่าไว้หันหน้าไปข้างหน้ารถมึงบอกว่าหันหลังมามองคน
เออ
สรุปแล้วเป็นยังไงวะ
ไหนเรามาคอมเมนต์กันหน่อย
สรุปแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวช่วยบอกหน่อย คนไหนถูกพระหันไปข้างหน้ากับพระหันไปข้างหลัง เฮ้ยที่กูพูดไปเนี่ย คนดูเขาจะรู้เรื่องไหมวะ
เฮ้ย คนดูเขาฉลาดกว่าเราเยอะ
eggyparty เกมที่เล่นกับเพื่อนๆสนุกสนานคลายเหงาแน่นอน ใครเพื่อนน้อยก็เล่นได้